สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ หนุ่มนอกคอกนาเหมือนเดิมครับ มาเยี่ยม ชมแปลงหญ้าแพงโกล่าทดลองปลูกกันครับ พื้นที่หนึ่งไร่ครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นแพงโกล่าอายุ ประมาณ สิบวันครับ แปดถึงสิบวัน อ่า อัตราการเกิดของผมผมก็ว่ามัน ใช้ได้ในระดับระดับระดับหนึ่งครับ ไม่ถึงกับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าอยู่มาสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็พอใจแล้วครับ ผมมาเห็นตอนี้ครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือท่อน ของหญ้าพันธุ์แพงโกล่านะครับ ดูการแตกหน่อของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ คิดว่าตรงตรงตรงเลนที่ผมเอาน้ำมาลงเนี่ยฮะ มันจะเป็นตัวสันดอนครับที่สูงกว่าเพื่อนเลย ตรงอื่นด้านหน้าตรงนั้นฮะ ที่ยังมีน้ำอยู่ตรงคือต่ำ ตัวนี้ผมคิดว่าไม่เกิดแล้ว แต่แต่อนาคตว่าจะให้เขาลามไปครับ แต่ว่าพอมาเห็นตัวนี้ครับ นี่ฮะ ดูอัตราการเกิดของเขานะครับ ทุกข้อครับ ปลายด้านนู้นจมดินนิดเดียวหรือไม่จมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ แต่ดูอัตราการเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู มาดูสดๆพร้อมกันเลยนะครับ นี่คือตัวข้อของเขาที่ไหลไปนะฮะ ไม่จมครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไม่จมดินนะฮะ วางอยู่บนดินเฉยๆแต่ดูอัตราการเกิดของเขาครับ นี่ฮะ นี่สุดยอดนะครับ ตัวปลายของเขานี่ตัวปลายตัวนี้ แล้วดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยอดครับ ถือว่าสำหรับ โดยเฉลี่ยแล้วผมว่าเกิน เกิน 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 เกินความคาดหมายครับ เพราะว่า ไม่ได้โดยส่วนตัวแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วว่าทุกป้องทุกข้อเนี่ยเขาจะจมดินหรือเปล่า แต่เรา เรามา มา มา มาเห็นแบบนี้แล้วแบบว่า อ๋อ ถ้าอัตราการเกิดของเขาโดยทั่วไปอาจจะ ไม่ต้อง ไม่ต้องจม จม จม จมทุกข้อก็ได้ครับ ไม่ต้องจมทุก ทุก ทุก ทุกต้นทุกอะไรอัตราการเกิดโดยเฉลี่ยของเขาก็จะมีอยู่แล้ว นี่ครับ ตัวที่มองไปเห็น สังเกตดีๆเนี่ยฮะ อย่าง อย่างตัวนี้นะครับ ผมจะพาเดินไปดู เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ดูการเกิดของเขา ถือว่าเกิดโอเคนะฮะ เกิดดีนะครับ แตกหน่อแตกอะไรดี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ รอบนี้ผมจะเอาน้ำใส่อย่างเดียว เพราะว่าปุ๋ยที่ผมใช้นี่ต้องเป็นปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นนะครับ เป็นปุ๋ยของอินทรีย์โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่า แปลงนี้เป็นแปลงเช่าครับ เจ้าของพื้นที่เขาไปลงทะเบียนเกษตรอินทรีย์ไว้ครับ เพราะว่ามันจะมีการสุ่มตรวจ เราก็เลยต้องใช้ ใช้ กฎกติกาของเจ้าของพื้นที่ครับ เราก็ต้องทำเป็นแปลงอินทรีย์ด้วยครับ มาดูกันครับ นี่แหละครับ หญ้าอายุการหญ้าแพงโกล่าครับ อายุสิบวัน แต่ตัวหญ้าตัวอื่นก็มีฮะเนี่ยเกิดขึ้นมาครับ แต่ก็ไม่ไม่ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรเพราะเป็นปกติพื้นที่ของของทุกพื้นที่อยู่แล้วมันต้องมีหญ้าแซมแซมอยู่แล้วครับ แต่เกิดมากน้อยมาเห็นอย่างนี้เนี่ยฮะ ดูกองนี้นะครับ ผมเหยียบผมเอาเท้าเหยียบนี่คือรอยเท้าผมครับ ผมย่ำลงไป ดูอัตราการเกิดเขานะครับ เนี่ยฮะ ดูแตกขึ้นมาเลยครับ โหอย่างนี้เห็นแล้วแบบ ชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับ แล้วดูนี่ฮะ นี่ครับดูตาการเกิดเนาะครับ เกือบทุกป้องครับของหญ้าครับหนึ่งอาจจะเป็นที่ท่อนพันธุ์ด้วยครับ แต่ก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันต่อไปครับ เพราะว่ามือใหม่ครับ หาประสบการณ์ในกลุ่มในเพจครับ แล้วก็มาทดลองทำนะครับ เดี๋ยวแปลงต่อไปเนี่ยฮะด้านหน้าเนี่ยครับ ที่เป็นรอยปั่นไว้หน่อยๆหนึ่งประมาณสองงานเนี่ยเดี๋ยวผมว่า จะจะลอง อีกครับ กำลังหา หาทุนหาอะไรมามาลงปลูกเพิ่มครับ ถ้าดูแปลงนี้ผมว่าจะทดลองให้อยู่ประมาณสักยี่สิบวัน ถ้ายี่สิบวันอัตราการเกิดดี ผมจะต่อยอดแปลงนี้เลยครับ แปลงต่อไปสองงานติดกันเนี่ยฮะแต่วันนี้มาดูครับอัตราการเกิดของหญ้า ผมก็เหยียบก็ย่ำไปนี่แหละครับ แต่ว่าโดยส่วนมากน่าจะเกิด เกิดในระดับที่แบบพอใจอยู่ครับเนี่ยฮะขนาดตัวเป็นสันดอนเนี่ยครับเป็นโนนเป็นเนินสูงๆขึ้นมานะครับเหยียบจมดินไปยังเกิด ก็ถือว่าโอเคครับ มีกำลังใจในการ ปลูกต่อไปครับ <coughs> เพราะว่าพื้นฐานของเราคือปลูกให้งัวกินครับทุกวันนี้ก็ ไปล่ามเนี่ยครับ ดูสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะฮะ ให้วัวเล็มก็ไม่มีหญ้าแล้วครับ ก็ เล็กๆน้อยๆครับ ก็พอเล็มฟางกินยอดอ่อนๆไปครับ โดยทั่วไปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ สำหรับการมาติดตามผล การปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ เริ่มแรกอายุ สิบวันครับนี่ฮะอัตราการเกิดก็โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อเป็นข้อมูลในการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมไปเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ในการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ